Toyota Fortuner นะครับคันนี้ติดตัวชุดกล่องของ Thule พร้อมตัวคานนะครับผมจะเป็น Wing Bar Evo สีดำนะครับ พร้อมกับตัวชุดกล่อง Thule Motion XTL นะครับผม ดูตัวกล่องนะครับ ตัวกล่องจะเป็นรุ่น Motion L นะครับผมมีกุญแจล็อกสามารถเปิดปิดได้สองฝั่งนะครับผม ตัวขาจับกล่องจะเป็นระบบก้ามปูนะครับผม สามารถยึดจับกับตัวคาน wing bar ได้นะครับ หรือคานรุ่นต่างๆนะครับผมส่วนตัวขาจับจะเป็น Thule นะครับผม ตัวคานจะเป็น wing bar black นะครับสีดำ อันนี้ตรงรุ่นนะครับผมไม่ต้องดัดแปลงนะครับ ตัวกล่องสีดำเงานะครับผมเป็น black glossy นะครับ นี่ลูกค้าสามารถถอดและติดตั้งเองได้นะครับผมไม่ยากนะครับ ใน Toyota Fortuner นะครับผม โอเคครับสำหรับ Toyota Fortuner นะครับ ติดชุดคานขวาง Thule Wing Bar Evo Black นะครับ กับกล่อง Thule Motion XTL ครับผม